โยมวาสนา วันนี้เราจะมาคุยกันต่อในหัวข้อของมุทิตาเจตสิก ซึ่งเป็นหนึ่งในอัปปมัญญาเจตสิกสองดวง อีกดวงหนึ่งก็คือ กรุณาเจตสิกที่หลวงพ่อได้อธิบายไปแล้วนั่นเอง
หลวงพ่อเจ้าคะ มุทิตาเจตสิกนี่หมายถึงความยินดีในความสุข ความสำเร็จของผู้อื่นใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่เลยโยม มุทิตาแปลว่าความยินดี หมายถึงความยินดีที่ผู้อื่นได้รับความสุข ความสำเร็จ มีโชคลาภ มีความดีงามต่างๆ โดยไม่มีความอิจฉาเจือปนเลยแม้แต่น้อย มุทิตาเจตสิกนี้จะปรากฏเด่นชัดในจิตที่ปราศจากความริษยา เป็นเจตสิกฝ่ายโสภณ เจตสิกที่ประกอบอยู่กับจิตที่ดีงาม
มุทิตาเหมือนมีใจที่ยกย่องผู้อื่น ชื่นชมด้วยความจริงใจแบบนั้นใช่ไหมเจ้าคะ
ถูกต้องที่สุดโยม เอาละเพื่อให้โยมเข้าใจลึกขึ้น หลวงพ่อจะยกอุปมาอุปไมยให้ฟัง หลวงพ่อจะอุปมาอุปไมยในความหมายของมุทิตาเจตสิกดังนี้ โยม 1. เหมือนดอกไม้ที่ส่งกลิ่นหอมไปในทิศต่างๆ ไม่ว่าจะใครเดินมา กลิ่นหอมก็ให้ความสุข ไม่จำกัดเป็นใคร มุทิตาก็เหมือนกัน คือส่งความยินดีให้แก่ผู้อื่น ไม่จำกัดว่าเป็นญาติหรือไม่ เป็นมิตรหรือไม่ 2. เหมือนแสงจันทร์ที่อาบแผ่วลงบนทุ่งหญ้า ไม่เลือกพืชพันธุ์ใดๆ ว่าอะไรควรได้รับแสง มุทิตาเจตสิกก็เช่นกัน ไม่เลือกว่าผู้นั้นเป็นคู่แข่ง เป็นศัตรู หรือคนเคยทำร้ายตน หากเขาได้รับสุขก็ยินดีจริงแท้ 3. เหมือนพ่อแม่ที่ดีใจเมื่อลูกของคนอื่นสอบได้ที่หนึ่ง ไม่ใช่เฉพาะลูกตัวเองเท่านั้น แต่ยังยินดีกับความสำเร็จของลูกคนอื่นได้ด้วยใจบริสุทธิ์ 4. เหมือนคนที่เห็นเพื่อนบ้านถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแล้วไปช่วยดีใจ ไม่อิจฉาว่าทำไมไม่ใช่เรา แต่กลับยินดีอย่างจริงใจ และอวยพรให้เขานำทรัพย์นั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์ 5. เหมือนเด็กที่เห็นเพื่อนวาดรูปสวยแล้วปรบมือให้ดังๆ ไม่ได้แอบริษยา ไม่เปรียบเทียบว่าของใครดีกว่า แต่รู้สึกปลื้มแทนโดยบริสุทธิ์ใจ
หลวงพ่อเจ้าคะ หนูรู้สึกเลยว่าธรรมะข้อนี้ยากเหมือนกัน เพราะจิตมันชอบเปรียบเทียบ เวลาเห็นคนอื่นดีกว่าตน ก็เผลอมีใจน้อยใจ หรือแอบอิจฉาอยู่บ่อยๆ
นั่นแหละโยม ที่โยมรู้เท่าทันใจตัวเอง นั่นคือก้าวแรกของมุทิตา ถ้าใจเราเฝ้าสังเกต รู้ว่าเมื่อใดใจเริ่มหม่นด้วยความริษยา แล้วเราปรับเปลี่ยนเป็นการยินดีแทนได้ นั่นคือการฝึกมุทิตาอย่างแท้จริง
แล้วมุทิตาเจตสิกนี้เกิดขึ้นกับจิตทุกดวงไหมเจ้าคะ
ไม่ใช่ทุกจิตหรอกโยม มุทิตาจะประกอบเฉพาะกับจิตที่เป็นกุศลเท่านั้น และโดยเฉพาะจิตที่เจริญเมตตา กรุณา มุทิตาหรืออุเบกขา เป็นภาวนาในพรหมวิหารสี่ หากไม่มีจิตที่เกื้อหนุน เช่นเมตตา ก็ยากที่มุทิตาจะเกิดขึ้น
แสดงว่าถ้าอยากฝึกมุทิตา ก็ต้องเริ่มจากเมตตาก่อนใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่โยม เมตตาคือรากฐาน เมตตาคือปรารถนาให้เขามีความสุข พอเขามีสุขขึ้นมาจริงๆ เราก็ยินดีด้วย ใจจะไม่แปรเปลี่ยนเป็นอิจฉาเลย
หลวงพ่อเจ้าคะ ธรรมะข้อนี้งดงามมาก หนูจะพยายามนำไปใช้ให้ได้ในชีวิตจริง
ดีมากโยม เพราะมุทิตานั้นเปรียบเสมือนน้ำเย็นที่รดใจให้คลายร้อนจากไฟริษยา ยิ่งฝึก ยิ่งใจเบาสบาย แล้วจะเข้าใจคำว่า ยินดีเมื่อผู้อื่นสุขได้อย่างลึกซึ้ง
กราบขอบพระคุณหลวงพ่ออย่างสูงเจ้าค่ะ ขอให้ใจหนูหอมเหมือนดอกไม้ ยินดีเหมือนแสงจันทร์บ้างเถิด
สาธุโยมวัสนา ขอจิตโยมสว่างไสวัยไปด้วยมุทิตาเถิด